สวัสดีครับอาเป๋าวันนี้อาเป๋ามาเขียนอะไรครับ
อาจารย์
เขียนอะไรครับ
เจี๊ยบ
เขียนอะไรครับลูก
อาจารย์
กอเอ๋ย
ใจ
ขอไข่
เจ้า
ขอขวด
ของเรา
คอควาย
เข้ามา
ให้น้องตอบให้น้องตอบคอคน คอคน ขึงขังคอละคัง
มา
งองู
งู ไดกา
จอจาน
ให้ดี
ให้น้องตอบชอชิงชอชิงตี
ตัง
เป๋าชอชิงตี
อายี่
ดังชอช้าง
ไอ้ตัง
วิ่งหนี
อันนี้
ซอโซ่
อบเจ้า
ล่ามที
อันนี้
ชอเชอ อู้เขียนอะไรอ่ะหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
หนึ่ง
สาม
ว้าวว้าว ว้าว
นับเลขกับคุณแม่ก่อนหนึ่ง สอง
สอง
สาม
สามสาม สี่ ห้า ว้าดู มา ไหนไหนดูหน่อยโอ้สวยจัง แม่แม่ แม่ครับอาเปาเขียนเป็นแบบ
หนึ่ง
แม่
ตุกเอ้ยตุก
เจ
ห้อยหัวลง
มา
ก็อยู่ข้าง
ว้าดูแม่ครับดูกระดาษ
อาเปา bye bye ไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ก่อนสวัสดีครั
แม่ แม่ครับดูนี่
บ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ bye bye ด้วย bye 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 ก่อน bye อุ้ยเป๋าดื้อ
แม่ครับดูนี่ แม่แม่